โบ๊ทคำสิงห์ปะทะซิมคิวเทโอปป้าในไอดอลลีกฟุตบอล งานนี้เบสเป็นกำลังใจแน่นอน ล่าสุดน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ได้เปิดตัวออนไลน์ออลสตาร์ซึ่งงานนี้ได้ใส่เสื้อแดง พร้อมกับได้มีข้อความระบุไว้ว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สยาม บี จี สเตเดียม ปทุมธานี โดยเป็นงานไอดอลลีกซึ่งงานนี้ประตูเปิดเวลา สิบสี่ นาฬิกา เริ่มแข่งขัน สิบหก นาฬิกา ถึง ยี่สิบ นาฬิกาสามสิบ นาที บัตรราคา หนึ่งร้อย บาท โดยเป็นงานเดียวกันกับเพื่อนซี้คนสนิทของพี่สาวอย่างหนุ่มซิมคิวเทโอปป้า ก็ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้เช่นเดียวกัน โดยเป็นการรวมเหล่าคนดังทุกวงการยูทูบเบอร์ นักร้อง นักกีฬา นักแสดง นักมวย และอีกมากมาย ชิงเงินรางวัลรวม สามแสนห้าหมื่น บาท เพื่อมอบแก่ สี่ องค์กรการกุศล เรียกได้ว่าทำเอาทุกคนต่างชื่นชมและแห่เชียร์ หนุ่มซิมคิวเทโอปป้า และน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์กันยกใหญ่ ซึ่งแน่นอนคนที่เป็นเจดัน และคอยอยู่เคียงข้างเสมอก็น่าจะเป็นสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่จะเห็นสาวเบสได้ไปให้กำลังใจอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้องโบ๊ทในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะคะ มั่นใจค่ะว่าความหล่อเท่รวมไปถึงความเก่งในการเล่นฟุตบอลของน้องโบ๊ทจะต้องทำให้น้องโบ๊ทถูกจับตามองอย่างมากแน่นอนค่ะ และขอให้ทีมชนะด้วยนะคะน้องโบ๊ทค่ะ แฟนคลับพร้อมเป็นกำลังใจและ support น้องโบ๊ทเสมอและตลอดไปค่ะ ขอขอบคุณโบ๊ทคำสิงห์ เบสคำสิงห์ และซิมคิวเทโอปป้า
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ